วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำซี่โครงหมูทอดกันนะครับ เป็นซี่โครงหมูทอดแบบใส่กระเทียมและก็พริกขี้หนูสด จะมาบอกวิธีหมักหมูให้นุ่ม วิธีทอดให้เนื้อหมูหลุดล่อนไม่เหนียวเคี้ยวง่าย อร่อยอีกแล้วครับ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย เกลือป่น ผงปรุงรส แล้วก็แป้งมันครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน พริกไทยครับ เสร็จแล้วใส่ซี่โครงหมูครับ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมมันเข้าซึมเข้ากระดูกหมู แลบหรือปิดฝาแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะครับ ก่อนจะทอดนี่เราจะคลุกแป้งก่อนนะครับ ก็จะใส่ตะแกรงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็คลุก ประมาณนี้ครับ ใส่น้ำมัน ไฟก็ไม่ต้องแรงมากกลางๆนะครับ เราก็ทอดไปคนไปแบบนี้ครับ จนมันเริ่มเหลืองอ่อนๆนะครับ เริ่มเหลืองอ่อนๆ ให้เราใส่กระเทียมลงไปครับ พอเราใส่กระเทียมแล้วนี่ให้เราคอยคนอยู่เรื่อยๆนะครับ พอกระเทียมเริ่มเหลืองอ่อนๆแบบนี้ครับ เราใส่พริกขี้หนูลงไปครับ ใส่ก่อนตักนะครับพริกขี้หนูเนี่ย ซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกสดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสิร์ฟคู่น้ำพริกหนุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดู